เรามาดูวิธีการคั้นลูกตาลเพื่อเอาเนื้อตาลออกมาทำขนมตาลไว้กินกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาลูกตาลไปล้างให้สะอาดก่อน และแกะเปลือกตาลสีดำด้านนอกออกให้หมด ให้เหลือแต่เยื่อสีส้มๆด้านในแล้วล้างอีกรอบ จากนั้นเราก็เอาทั้งหมดไปคั้นกับน้ำ และหน้าตาหลังจากคั้นเสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็เอาไปกรองนะคะ กรองเพื่ออะไร กรองเพื่อ ให้เยื่อตาลที่เป็นเส้นๆนะคะ ออกมาให้หมด เพราะว่าเวลาหลังจากที่เราเอาไปทำขนมแล้ว ขนมจะได้อร่อย แล้วก็ไม่ฝืดคอนะคะ ค่อยๆคนค่ะ คนๆไปให้น้ำไหลลงไป แล้วก็ แล้วก็สังเกตดูว่าด้านบนจะมีเยื่อตาลนะคะ เป็นเส้นๆ ตรงนี้เราเอาทิ้งให้หมดเลย แล้วเราก็เอามากรองอีกรอบ ครั้งนี้เราจะเอาน้ำทิ้งนะคะ จะเอาเฉพาะเนื้อตาลที่อยู่ด้านบน ค่อนข้างกินเวลานิดนึงนะคะ เพราะกว่าน้ำจะซึมออกหมดใช้เวลาหลายชั่วโมงพอสมควร เสร็จแล้วค่ะ สุดท้ายเราก็จะได้เนื้อตาลแบบนี้นะคะ เก็บแช่ฟรีซไว้เลย อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทำขนมตาลกินได้ทันทีเลย